สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัว รถรุ่นเก่านะฮะ แต่ถ้าอัปเกรดจอเนี่ยนะฮะ รับรองล้ำแน่นอนนะฮะ รถปี สองพัน ถึง สองพันสาม นะฮะ ของตัว Camry เก่านะฮะ สามารถใส่จอตรงรุ่นของ HDM ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ตัวนี้จะมาพร้อมกรอบตรงรุ่นนะ สวยงามมากนะฮะ เป็นจอขนาด เก้า นิ้วนะฮะ สามารถใช้สเปคตัวท็อปได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าสเปคตัวนี้เร็วขนาดไหน ตัวนี้เป็นแรมสี่เลยนะฮะ รอมหกสิบสี่ นะครับผม สามารถอัปเกรดของตัวจอลูกค้าได้เลยนะฮะ สามารถดูเล่นไฟล์เพลงไฟล์หนังดูหนังดู YouTube เล่น Netflix เล่นเกมได้นะฮะ เดี๋ยว test ให้ดูนะฮะ ที่เป็นจอเป็น Android สิบ นะฮะ เวอร์ชันล่าสุดนะฮะ นี่ฮะ เป็นแรมสี่นะฮะ รอมหกสิบสี่นะฮะ เหลือๆนะครับ ตัวนี้เล่นแอปพลิเคชันต่างๆได้เหลือๆแน่นอนนะฮะ มาดูส่วนแรกก่อนนะฮะ ถ้ามี control พวงมาลัยนะ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็สามารถตั้งดูส่วนของวิดีโอได้ผ่าน ยู เอส บี นะฮะ ถ้าเรามี ยู เอส บี หนังนะฮะ เราสามารถเสียบดูหนังได้เลย นะครับ เสียบตรงนี้นะฮะ แล้วก็ เราสามารถเนี่ยนะฮะ เข้าส่วนของวิดีโอนะฮะ เล่นหนังได้เลย เนี่ยนะฮะ เสียงดีนะครับ นะฮะ วิดีโอเล่นได้นะครับ แล้วก็ส่วนของบลูทูธสามารถใช้ได้นะฮะ ใช้รับสายวางสายได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็สามารถใช้ เอฟ เอ็ม ได้นะฮะ
ยืนยันทั้งหมดเนี่ย
เสียงดีนะฮะชัด
แสน ห้าหมื่นล้านบาทนะครับ
นะฮะ
ก็ ตัวนี้
แล้วก็มาในส่วนของเพลงก็สามารถเล่นไฟล์จาก ยู เอส บี ได้นะฮะ Google Map สามารถใช้ได้นะฮะ สามารถสั่งงานผ่านเสียงได้ นะครับผม ตรงนี้ นะฮะ นี่นะฮะ สยามเซ็นเตอร์ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ตรงนี้ เยี่ยมมากๆนะฮะ เนี่ยกดขอเส้นทางนะฮะ มันจะบอกเส้นทางเรา นะครับผม นี่นะฮะ สามารถขอเส้นทางได้แบบนี้นะฮะ เขาจะบอกเส้นทางเราได้เลย นะครับ จะใช้ก็ใช้ได้เลย นะครับ ส่วนต่อมาเราสามารถใช้ ในส่วนของการเล่นเกมได้นะฮะ แล้วก็ดูพวกดูหนังได้นะฮะ นี่เป็นช่องสามารถดู ทีวีออนไลน์ฟรีนะฮะ และเป็นแอปตัว เอช ดี นะฮะ ที่ร้านจะลงเป็นตัว เอช ดี ให้พิเศษนะฮะ ซึ่งลูกค้าสามารถดูช่อง สาม ช่อง Nation ช่องอมรินทร์ ช่องต่างๆได้ฟรีนะครับ นี่นะ แค่แค่แชร์เน็ตให้กับตัวจอนะฮะ แล้วก็สามารถเนี่ยฮะดูช่อง สาม ได้เลย
ตัวมีลักษณะของการโทรคุยแล้วก็แชทแชทเอเย่น
มีการอืม
ว่าเอ๊ะทำไมยามันไม่เหมือนเดิม แล้วเอเย่นตอบกลับมาว่ามันคือเคทะเลทราย
แรงกว่าเดิม
แรงกว่าเดิมนะ เสพเสพน้อยๆ แล้วเจ้าตัวก็ส่งข้อความกลับ
แล้วก็สามารถดูไทยรัฐนะฮะ ได้หมดเลย นี่นะฮะ อมรินทร์นะครับ
เขียนว่า เขาบอกว่าบริเวณจุดยูเทิร์นเนี่ยเป็นจุดอับสายตา เวลาพอยูเทิร์นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยรถ
การ์ตูนก็มีนะฮะ ดูการ์ตูนฟรีให้ลูกๆดูได้
หัวสบายแบบนี้ไม่ไหว
โอเค นี่แอปทีวีออนไลน์ฟรีนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว เอ่อ ถ้าเกิดเราชอบดูบอลนะฮะ เราก็เข้ามาในแอปนี้นะฮะ เราสามารถดูบอลได้ เข้าที่ส่วนของสปอร์ตนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ ช่องเยอะมากนะครับ เนี่ยฮะ Sport Sport เอช ดี เป็นแอปฟรีนะครับ
Partita che ho giocato due sere fa, sopravvivere a quella lotta è stato.
เนี่ยนะฮะ ช่องพวกกีฬาต่างๆนะครับเราสามารถดูได้ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Netflix นะฮะ ใช้ได้เลย นะครับ Netflix ใช้ได้นะฮะ หนังเพียบ เราสามารถเลือกแนวหนังได้นะฮะ ถ้าชอบแอคชั่นก็กดตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ก็จะมีหนัง ต่างๆนะฮะ The Matrix ดูได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีส่วนของ สามารถเลือกซับภาษาไทยได้นะครับ นี่นะฮะ Audio ไทยก็ได้ นะครับ กดโอเค
ท่านมนตรีนี่ผู้จะรับผิดชอบระบบป้องกันใช่ไหม การโจมตีนี้
ผมเข้าใจนะผู้บัญชาการ
แล้วทำไมท่านถึงอนุญาตให้เนบูชักเนเซอร์ไปล่ะ
เพราะผมเชื่อว่าการอยู่รอดของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรามียานกี่ลำหรอก
นี่ครับ ก็จะเป็นส่วนของตัว Netflix นะฮะ ต่อมามาดูในส่วนของเกมนะฮะ เราสามารถเล่นเกมได้ เออ ตัว Play Store ก่อนนะฮะ เราสามารถโหลดแอปได้ตามที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ เราสามารถเล่นเกมได้นะฮะ ผมจะเล่นเกมโชว์ให้ดูด้วย นะครับ ตัวนี้เครื่องแรงนะฮะ สามารถเล่นเกมได้ นะครับ เกมพวกกราฟิก สาม ดี แล้วก็รองรับส่วนของตัวจอยด้วยนะฮะ สามารถซื้อเพิ่มได้นะฮะตัวนี้ นะครับ เราสามารถเลือกเกมได้นะครับ อ่า ผมจะเล่นเกม นี่ให้ดูนะ Parasite Eve นะครับ ผมเล่นค้างไว้นะฮะผมโหลดก่อน ขอโหลดก่อนนะฮะเล่นค้างไว้
Make all nearby soldiers focus on the target you want them to take out.
นี่นะ
An enemy! It's time to retaliate. Use overdrive kill. I'll allow it.
นี่ประมาณนี้นะครับ
But what
ถ้าเราจะเล่นเกมอื่นเราก็สามารถเลือกได้นะฮะ เกมมากมายนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราอยากเล่น Tekken หรือไม่ก็ Street Fighter นะฮะ
Street Fighter Alpha, select your character. Select your fighting style. You can't give it up. Go for it, man.
นี่ครับ Street Fighter นะฮะเล่นได้ เราอยากเล่นเกมอื่นเราก็แล้วแต่เรานะฮะเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนต่อมาที่จะเทได้ดูนะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัวแอปฟังเพลงนะฮะ ตัวนี้นะฮะเราสามารถฟังเพลงฟรีได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่นะเข้ามาในเพลงยอดนิยม เพลงเยอะมากนะครับ ฟังพีฟังฟรีเลยนะฮะ
ทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ ใจ ให้เธอดีดตัวออกจากเครื่องไปไปอยู่กับคนของเธอส่วนฉันจะตกตามเครื่องไปฉันวันนี้เห็น
แล้วเราสามารถปิด ปิดจอให้มีแต่เสียงได้นะฮะ กดนี้นะฮะ เรากลัวแสงแยงตากลางคืนนะ เราปิดจอแต่ให้มีเสียงออกอยู่ได้นะครับ ก็จะเปิดจอกลับมาแค่แตะแตะหน้าจอแค่นี้ครับ มันก็กลับขึ้นมา เนี่ยเพลงใหม่ๆ ฟังได้ฟรีนะครับตรงนี้ แล้วก็เราจะลงเป็นส่วนของตัว จี พี เอส แบบออฟไลน์ให้ลูกค้านะฮะ ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ตก็สามารถทำงานได้นะฮะ เป็นตัว สาม ดี นะครับ สามารถเอ่อบอกความเร็วว่าตรงไหนห้ามวิ่งเกินเท่าไหร่ด้วยครับ พวกกล้องตรวจจับความเร็วนะครับ จะมีอยู่ในตัวแอปนี้ เพราะเราโหลดเป็นตัว เอ่อพิเศษให้นะฮะ เนี่ยฮะ สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของโปรแกรม Talk นะฮะ เอ้ย รุ่นนี้ใช้ Talk ไม่ได้เพราะว่าต้องเป็นรุ่น สองพันสิบ ขึ้นไปถึงจะรองรับโปรแกรม Talk นะฮะ รถยังไม่รองรับนะฮะ ตัว อี ซี ยู แล้วก็จะมีในส่วนของโปรแกรมตัวดูซีรีส์ฟรีนะครับ ตัวนี้จะมีซีรีส์เกาหลี นะครับ สามารถดูได้ฟรีนะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว YouTube นะฮะ ตัวไลน์โฆษณานะฮะ อันนี้จะลงไว้ให้ สามารถใช้งานได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ ภาพคมชัดมากนะฮะ ถ้าใครสนใจตัว จอ Android สำหรับตัว Toyota Camry ปี สองพัน ถึง สองพันสาม นะ สามารถใส่กรอบนี้ตรงรุ่นได้เลยนะฮะ ของแท้นะครับ คุณภาพสูงเร็วแรงนะฮะ ถ้าใคร ชอบทุกคนช่วยกันกดไลค์นะฮะ กด Subscribe นะฮะ เดี๋ยวจะมามีรีวิวเจ๋งๆ รุ่นใหม่ๆ ให้ดูกันต่อไปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ